เดี๋ยวมิ้งจะลองเดินไปไกลตัวกล้องนะคะ นี่นะคะมิ้ง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวไมค์ ยี่ห้อเสี่ยวเก่าเซี่ยวเก่า หรือ เซียวเก่าไม่แน่ใจนะคะสำหรับชื่อยี่ห้อเนี่ยถ้าเกิด ใครที่รู้ว่า ชื่อไหนที่ถูกต้องก็เม้นมาได้นะคะเสียงตอนนี้นะคะที่มิ้งอัดอยู่เนี่ยเป็นเสียงที่ไม่ได้ใช้ไมค์อะไรเลยนะคะซึ่งจะเป็นเสียงที่ออกมาจาก โทรศัพท์มือถือนะคะปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่มิ้ง outdoor หรือว่าจะใช้ไมค์อะค่ะมิ้งจะใช้ไมค์ขนตัวนี้นะคะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าไมค์โรสนะคะ แต่บางคลิปของมิ้งเนี่ยมิ้งก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะเพราะมิ้งขี้เกียจต่อไมค์ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เสียงของมิ้งอะค่ะถ้าเกิดเวลาที่ออกไปข้างนอกหรือว่าเดินถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงมิ้งจะเบา ก็เลยอยากได้ไมค์อีกแบบนึงอะค่ะลองมาลองใช้ดูตัวนี้ดีนะคะเก็บเสียงได้ดีเลยยอมรับเลยคือหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นรีวิวของไมค์ตัวนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งดีค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมิ้งไกลจากตัวกล้องที่เขาติดไมค์ตัวนี้อยู่แล้วมิ้งเดินไปไกลมากๆเนี่ยแล้วเวลามิ้งพูดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าเสียงมิ้งเบาอะนะคะก็เลยไปลอง search ดูแล้วก็ได้รู้จักกับเจ้าไมค์จีนตัวนี้ค่ะในราคาที่ไม่ได้แพงก็เลยคิดว่าในเมื่อราคามันหลักร้อยเราก็เลยลองซื้อมาลองใช้ดูซึ่งพอลองใช้แล้วเนี่ยกลับ ได้ผลที่โอเคเลยคุ้มค่ากับราคาที่เสียไปแล้วก็ เสียงเขาเนี่ยไม่ได้แย่แล้ววิธีการใช้เนี่ยไม่ได้ยากใช้ได้ทั้งมือถือกล้องหรืออุปกรณ์ที่เรามีอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาเชื่อมต่อยังไงแล้วก็เสียงคุณภาพเป็นยังไงค่ะ ไมค์1เซตนะคะที่มิ้งซื้อมาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มาให้เราเท่าที่เห็นนี้เลยค่ะ ราคาเนี่ยก็แล้วแต่ร้านนะคะมิ้งซื้อมาจาก Lazada ตอนนั้นเนี่ย720 บาทค่ะแต่ว่าราคามันก็จะไม่หนีกันมากนะคะประมาณ 700-800 บาทประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะคะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างตัวแรกนะคะก็จะเป็นสายชาร์จค่ะหัวชาร์จนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวรับสัญญาณค่ะเป็นหัวแจ็คแบบ 3.5 นะคะสังเกตดูนะคะว่าจะมีแบบ 2 ขีดแล้วก็ 3 ขีดค่ะ 2 ขีดเนี่ยสำหรับกล้องนะคะส่วน 3 ขีดตัวนี้ค่ะสำหรับมือถือค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะในเซตเขาก็คือไมค์นั่นเองค่ะไมค์ของเขานะคะด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีที่เสียบ นะคะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับเพิ่มและลดเสียง จะมีที่หนีบเสียบกับ บริเวณเสื้อของเราหรือว่าอุปกรณ์ที่เราอยากจะติดไมค์นะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะเอาไว้ใส่กระเป๋าหรือว่าเสียบกับเสื้อผ้านะคะก็เท่านี้ค่ะ เวลาจะเชื่อมต่อนะคะกับตัวนี้นะคะโทรศัพท์ของมิ้งเนี่ยช่องเชื่อมต่อเนี่ยเขาเป็นแบบ USB-C ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้งจะต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะ คอยเชื่อมต่อกันนะคะถ้าเกิดเราจะเชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์นะคะก็ลองสังเกตช่องเสียบนะคะเราจะเสียบช่องที่เป็น Microphone ค่ะก็เสียบไปแบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือของเราค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวอะแดปเตอร์เชื่อมต่อกับมือถือนะคะจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ยี่ห้อเดียวกับมิ้งก็ได้หรือว่าจะซื้ออะแดปเตอร์ตัวอื่นก็ได้นะคะเดี๋ยวมิ้งจะถ่ายตัวอะแดปเตอร์ของมิ้งให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไร ก็รู้จักอุปกรณ์ที่เขาให้มาในเซตแล้วนะคะเดี๋ยวมิ้งจะมาสอนเชื่อมต่อให้ดูนะคะว่าเชื่อมต่อกันยังไงค่ะ วิธีเชื่อมต่อนะคะก็กดปุ่ม on ค่ะตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นไฟสีฟ้าขึ้นมานะคะจากนั้นค่ะก็เปิด on ตัวนี้ พอไฟสีฟ้านะคะหยุดกระพริบเนี่ยก็แสดงว่าเขาเชื่อมต่อกันแล้วค่ะทีนี้นะคะก็จะมีอีกกรณีหนึ่งค่ะในกรณีที่ไมค์เนี่ยไม่เชื่อมต่อกันหรือว่า เปิดไมค์แล้วก็ไม่มีเสียงนะคะมิ้งแนะนำให้รีเซ็ตค่ะโดยวิธีการรีเซ็ตนะคะทำได้แบบนี้ค่ะ โดยการที่เรานะคะจะปิดเครื่องนี้ก่อนค่ะก็ปิดไปที่ off นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องปิดนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะกดปุ่มบวกค้างไว้ค่ะจนกว่าไฟจะกระพริบนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะกดให้ดูนะคะ จะเห็นว่าไฟกระพริบแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราก็กลับมาเปิดอีกเครื่องหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะกลับมา เชื่อมต่อกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปใช้ไมค์ตัวนี้กันนะคะก็จะได้ดูว่าเสียงของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยจะต้องชาร์จแบตค่ะจากการที่บิงลองใช้มานะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะ ใช้ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะแต่บางคนเขาบอกว่าใช้ได้ถึง2ชั่วโมงแต่ตัวมิงเองเนี่ยใช้ได้ประมาณชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับตัวไมค์ตัวนี้นะคะของมิงเนี่ยเขาไม่ต้องชาร์จนะคะก็ไปได้เรื่อยๆแต่ว่า สองตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาเขาต่างกันเยอะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นน้องน้อยค่ะแต่ว่าคุณภาพใช้ได้โอเคเลยสำหรับมิ้งเนี่ยอาจจะมีเสียงแตกบ้างหรืออะไรบ้างนะคะแต่ว่าเป็นไมค์ที่ราคาน่ารักแล้วก็คุณภาพการใช้เนี่ยใช้ได้พอสมควรเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าเสียงเขาจะเป็นแบบไหนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมิงก็เชื่อมต่อ Microphone นะคะกับอุปกรณ์ถ่ายวิดีโอของมิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียงเนี่ยก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าแตกต่างกับตัวต้นคลิปหรือเปล่าที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ อันนี้เนี่ยมิงอยู่ในห้องปิดนะคะ เสียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมิงจะออกไปถ่ายด้านนอกด้วยว่าเวลาเราอยู่ด้านนอก อยู่ outdoor นะคะ เสียงจะเป็นแบบไหนค่ะ แล้วถ้าเกิดเราเอาไมค์ห่างจากตัวกล้องเนี่ยยังได้ยินเสียงอยู่หรือเปล่า จะมีเสียงแตกหรือว่าเสียง รบกวนอะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ นี่นะคะก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ก็เสียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังของมิ้งนะคะ ก็จะเป็นทะเลนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าเสียง จะมีเสียงรบกวนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เสียงไมค์เนี่ยจะชัดหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยมิ้งก็ยังไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือว่ามันจะเบานะคะ เพราะว่าก็ถ่ายไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลองเดินไปไกลตัวกล้องนะคะ ดูว่าเสียงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างกับตัวกล้องเนี่ยเขาจะได้ยินชัดแค่ไหนนะคะ ดูสิมิ้งทุ่มเทไหม นี่นะคะมิ้งมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ได้ยินเสียงมิ้งหรือเปล่า ว่ามันชัดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะมิ้งก็ห่างจากตัวกล้องพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ มีเสียงคลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ลมแรงด้วยค่ะ ก็ดูกันนะคะว่าเสียงที่มิ้งพูดแล้วก็เสียง รอบข้างเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าอุ๊ยไอตัวนี้มันใช้ได้ไหมโอเคไหมเหมาะกับเราไหมนะคะ ในราคาหลักร้อยแล้วได้คุณภาพเสียงประมาณนี้นะคะ พอใจหรือเปล่า ก็ เสียงนะคะก็อย่างที่เทสให้ดูกันไปนะคะ เสียงลมเนี่ยเข้าแน่นอนค่ะ แล้วก็เสียงเราที่พูดออก ไมค์นะคะ เป็นยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วแต่บุคคลเลยค่ะ โอ้ยเหนื่อย ทีนี้นะคะไมค์ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าราคาหลักร้อยค่ะ ราคาไม่ได้รุนแรงมาก คุณภาพน่ารักค่ะ สมกับราคานะคะ ก็อยากเอาเขาไปเทียบกับไมค์ที่ราคาที่ สูงกว่านะคะ ถามมิงว่ามิงชอบไมค์ตัวนี้ไหมชอบค่ะ ราคาน่ารัก แล้วก็คุณภาพใช้ได้เลย เพราะบางคลิปเนี่ยมิงก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ พอได้ไมค์ตัวนี้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้ถึงกับ ดีมากๆๆๆๆนะคะ ก็อยู่ในคุณภาพที่ใช้ได้ ใช้งานได้จริง ใช้งานได้บ่อย เหมาะสำหรับไลฟ์สด เหมาะสำหรับถ่าย ท่องเที่ยวหรือว่า ถ่ายงานนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ในลักษณะไหน ซึ่งคุณภาพเสียงเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบนะคะสำหรับตัวมิ้งมิ้งชอบค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตาม Minky Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว